สวัสดีครับ จาก KD Project Racing ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโช้ครุ่นใหม่ของ Öhlins ที่ใส่ใน Yamaha XMAX แต่จะเป็นเวอร์ชั่น Racing นะครับ เวอร์ชัน Racing เนี่ย ทาง Öhlins เขาตั้งรหัสตัวใหม่มาจะเป็น YA014 นะครับ ถ้าเป็นตัวแรกที่ขายมา 2-3 ปีนี่จะเป็น YA740 นะครับ ความยาวอยู่ 350 มิลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 ตัวนี้มันแตกต่างอะไรกันนะครับ โอเค เราเริ่มก่อนเลยครับ YA740 นะครับ แตกต่างกับ 014 ยังไง คือข้อสังเกตง่ายๆ คือ 1 ตัวกระบอกนะครับ กระบอกของตัวโช้คนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ข้างนี้จะเป็น 740 นะครับ ข้างนี้จะเป็น 014 ลองสังเกตดูครับ กระบอกจะไม่เหมือนกัน ตัว strut จะไม่เท่ากันนะครับ ความยาวของตัวกระบอก 740 จะยาวกว่า ถ้าเป็น 014 จะสั้นกว่านะครับ ตัวกระบอกตัวนี้ กระบอกตัวนี้นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างอันดับแรกนะครับ โอเค ข้อแตกต่างอันดับที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของตัวปรับ rebound นะครับ ตัวปรับ rebound ของทาง 740 เนี่ยจะเป็นยางนะครับ ที่ตัวหมุนที่เขาเรียกว่า rebound จะเป็นยางนะครับ ยางอ้วนๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น 014 เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมละนะครับ จะค่อนข้างเล็กถนัดมือนะครับ ค่อนข้างเล็กถนัดมือ อันนี้ข้อแตกต่างที่ 2 ข้อแตกต่างที่ 3 คือตัว 740 เนี่ยความยาว fix มาเลยอยู่ที่ 350 มิลนะครับ ความยาว 350 มิล แต่ตัว 014 เนี่ยความยาว fix มาอยู่ที่ 350 มิลเหมือนกัน แต่สามารถปรับความสูงจาก strut ตัวนี้เนี่ยที่มีน็อตสีฟ้าตัวนี้ครับ ปรับขึ้นมาได้อีก 10 มิล จะเป็นรวมแล้วจะเป็นความยาวอยู่ที่ 360 มิลนะครับ ตัวเนี้ยระหว่างตัวปรับ rebound กับตัวหู fork ตัวนี้ครับเนี่ยคือเหมือนตัวสวีเดนที่มาจากสวีเดนเลย คือตัวนอกเลยครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวสวีเดนตัวนอกอะตัวปรับเนี้ยถ้าเราคุ้นเคยกับพวก 3 จุด XJR หรือรุ่นอื่นๆ ที่เป็นรุ่นเก่าๆที่เราใช้อยู่อะมันจะเป็นอลูมิเนียมจะเป็นหัวหูคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเค อันนี้คือข้อแตกต่างเบื้องต้นของตัวโช้ค2รุ่นนี้นะครับ ข้อแตกต่างเบื้องต้นของ2รุ่นนี้ ส่วนภายในที่เป็นระบบวาล์วที่ซับซ้อนเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังหาข้อมูลแล้วผมจะมาแจ้งให้ทราบว่ามันแตกต่างกันยังไง แต่ด้วยราคาที่มีขายอยู่อ่ะผมว่ามันแตกต่างกันแน่นอนนะครับโอเค และที่เบื้องต้นอ่ะที่เราอ่านจากคู่มือนะครับ อ่านจากคู่มือที่ทาง Öhlins ใส่เข้ามาในกล่องเนี่ย ผมก็ดูเบื้องต้นแล้วเรื่องเกี่ยวกับสปริงนะครับ สปริงจะไม่เหมือนกันนะครับ สปริงของตัว 014 นะจะเป็นรหัส 60360-23120 นะครับ ส่วนตัว 740 นี่จะเป็น 66381-203400 นะครับ มันต่างกันยังไงครับ โอเค ค่า K ของทาง 740 เนี่ยครับที่ผมดูอยู่ 740 เนี่ยมันแตกต่างอยู่ตรงที่ 13 ถึง 14 นิวตันมิลลิเมตรนะครับส่วนตัว 014 เนี่ย จะอยู่ที่ 13.5 ถึง 16 นิวตันมิลลิเมตรแสดงว่าสปริงตัวของตัว 014 เนี่ยมันรับน้ำหนักได้มากกว่าตัว 740 นะครับน้ำหนักได้มาก 740 นะครับอันนี้คือผมดูเบื้องต้นจากตรงนี้นะครับผมคงยังไม่ลึกอะไรมากมาย นะครับแล้วก็ ข้อแตกต่างที่ตัวทรงก็คง มีเท่านี้นะครับส่วน รายละเอียดของภายในเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลแล้วผมจะมา รีวิวให้ตัว EP ต่อไปนะครับว่ามันแตกกันยังไงแต่ ตัวเนี้ยทาง Öhlins เขาเคลมว่าสามารถใช้ในการแข่งขันได้เลย นะครับสามารถใช้ในการแข่งขันได้เลยอ๋ออีกอย่างหนึ่ง ตัวกล่องบนจะเป็นตัว 014 กล่องล่างจะเป็น 740 เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนว่าตัว 740 เนี่ยที่ออกมาจำหน่ายเนี่ยมันจะมีแถมสปริงมาให้ 2 ชุดนะครับมีสปริงให้ 2 ชุดแต่ตัว 014 เนี่ยทาง Öhlins จะไม่มีสปริงมาให้นะครับจะเป็นสปริงชุดเดียวที่ติดรถตัวนี้ เพราะว่าที่คุยเบื้องต้นกับทางเซลล์ก็จะแจ้งว่าตัวเนี้ยเขาเซ็ตค่ามาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเซ็ตค่ามาเรียบร้อยหมดแล้วรองรับ กับลูกค้ากลุ่มที่ขายอยู่ในเมืองไทย ด้วยประสบการณ์ที่ขายตัวนี้มา 3 ปีพัฒนาจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้นะครับอันนี้เบื้องต้นที่ผมคุยแต่รายละเอียดลึกๆเขายังไม่ได้แจ้งผมมาเพราะว่าผมก็รอหนังสือจากทาง Öhlins ออกมาว่ามันแตกต่างกันชัดเจนยังไงแต่ผมดูแล้ว เรื่องเกี่ยวกับช่วงยุบนะครับช่วงยุบของตัว 014 เนี่ยจะน้อยกว่าตัว 740 นะครับช่วงยุบจะน้อยกว่าประมาณเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับที่ผมดูอยู่น้อยกว่า 10 มิล นะครับน้อยกว่า 10 มิล นะครับแต่ด้วยสปริงจะดูแล้วมันจะขดใหญ่กว่าเนาะ ใกล้เคียงกันสปริงจะดูขดใหญ่ใกล้เคียงกัน นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาอันเนี้ยมาลองใส่รถที่ร้านดูว่าลองแล้ววิ่งเป็นยังไงแต่ว่าตัวเนี้ยมันมีจำหน่ายจากไทยยามาฮ่ามาตั้งแต่เดือน ปลายต้นเดือนละตั้งแต่ต้นเดือนหรือกลางเดือนเนี้ยครับก็เห็นมีลูกค้าใส่อยู่เขาบอกว่าเขา firm มากตัวนี้ใส่แล้ว firm เลย ใส่ firm กว่าตัว 740 ที่เป็นอันนี้คือคำบอกเล่าจากลูกค้านะครับที่ลูกค้าใส่มาแต่สำหรับตัวผมเองผมยังไม่ได้ลอง นะครับผมขอลองก่อนว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ได้ feedback จากลูกค้ามา firm กว่าเซ็ตง่ายกว่านะครับทำไมถึงเซ็ตง่ายอ๋ออีกอย่างหนึ่งทำไมถึงเซ็ตง่ายตัว rebound ตัวนี้ครับมันจะอยู่ที่32ระดับเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็น 740 มันจะอยู่58หรือ60ประมาณนั้นนะครับส่วน compression นี้เท่ากัน ตัวปรับ rebound จะปรับได้น้อยกว่านะครับปรับได้น้อยกว่าปรับได้น้อยกว่า พอปรับได้น้อยกว่าเราคิดว่าการเซตค่ามันจะง่ายกว่าการที่มีจำนวนคลิกเยอะๆนะครับของลูกค้าความเข้าใจของลูกค้าก็ ในกล่องที่แตกต่างอีกก็จะเป็นแตกต่างเรื่องเกี่ยวกับน็อตนะครับ น็อตตัว014จะเป็นน็อต ธรรมดาเลยครับ เป็นน็อตธรรมดานะครับ M8 ธรรมดาคูณประมาณ35นะครับแต่ส่วน740เนี่ยจะเป็นน็อตที่เขาเรียกว่าน็อต หัวนิรภัยจะเป็นหัวที่มีเครื่องมือมาให้จะเป็นหัว8แฉก6แฉก8แฉกประมาณนี้ นะครับแตกต่างตรงนี้ส่วนตัวไขตัว L นี่มีมาเหมือนกันนะครับส่วนสติกเกอร์คู่มือ ทุกอย่างมาเหมือนกันหมดนะครับสติกเกอร์คู่มือผมให้ดูก่อน สติกเกอร์ก็มีแถมมา2แผ่นเหมือนกันสติกเกอร์นะครับแล้วก็คู่มือ นะครับ คู่มือการติดตั้ง คู่มือการติดตั้งภาษาไทยคู่มือการใช้งานนะครับคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษในการปรับ strut ปรับเกลียวในการวัด sag นะครับแล้วก็ในการปรับ rebound ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมกำลังร้องขอไปให้ ทาง Öhlins พยายามทำภาษาไทยให้หน่อย นะครับเผื่อ ลูกค้าทุกท่านจะได้อ่านและเข้าใจกันง่ายๆนะครับบางทีภาษาอังกฤษบางทีมันใช้ศัพท์ของวิศวกรรมบางทีเราก็ไม่เข้าใจเรื่องศัพท์วิศวกรรมของเขานะครับแต่ถ้าคนเข้าใจก็เก่งก็ดีครับ นะครับเป็นพวกการวัด sag ต่างๆการติดตั้งการปรับค่า ของสปริงนะครับว่าอันไหนคือเหมาะสมไม่เหมาะสมการปรับ compression การปรับ rebound นะครับโอเคก็ยังไงครับ วันนี้ที่มารีวิวก็ไม่ได้รีวิวเจาะลึกถึงการใช้งานนะครับก็จะรีวิวแค่ข้อแตกต่างเวลาเรามองโช้คเรามองยังไงถ้ามองจริงๆอ่ะเรามองแค่ตัวด้านล่างนี่ตัวเดียวก็รู้แล้วครับว่าตัวเนี้ย จะเป็นของตัวเวอร์ชัน Racing นะครับจะเป็นตัวล่าสุดของทาง Öhlins นะครับโอเคเรามาคุยเรื่องราคาต่างกันพอสมควรเลยครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เกือบ 15% เลยนะครับเกือบ 15% เลยของตัว014ตัว YA740 ที่ขายอยู่หน้าร้านนี่อยู่ราคาอยู่ที่ 19,990 บาทนะครับส่วนตัว YA014 เนี่ยราคาจะอยู่ 23,900 นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 23,900 นะครับ ก็ ตัวผมเองผมยังตกใจอยู่ว่า โอ้ราคามันขึ้นมาทิ้ง 3,000 4,000 เลยมันต่างกันยังไงแต่ความต่าง ของมันเนี่ยเราคิดแบบผมคิดแบบเบื้องต้นธรรมดาว่า ทาง Öhlins ก็คงไม่ถึงขนาดเอาของเดิมมาแล้วเพื่อมา up ราคาขายมันต้องมีดีนะครับแต่ดียังไงเดี๋ยวนี้จะรอลูกค้า feedback มาหรือรอผมไป test ก่อนหรือรอเอกสารจากทาง Öhlins ว่ามันดียังไงนะครับแต่ผมคิดว่าแบรนด์ระดับนี้เขาคงไม่ซี้ซั้วที่จะทำ ราคาให้เวอร์เวอร์วังอะไรอย่างนี้หรอกครับนะครับก็ฝาก ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับทางนี้ ตอนนี้สินค้าของทาง KD มีสต็อกแล้วตัว014นะครับถ้าสนใจก็ ติดต่อสอบถามตัวโช้ครุ่นนี้ได้นะครับ มันก็จะมีโปรโมชั่นของผมอยู่แถมตัวปรับ compression แถมตัวล็อกโช้คอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากจะผ่อน 0% อะไรยังไงก็ หรือจะผ่อนมีดอกเบี้ยก็ติดต่อมาทางสอบถามมาทางร้านได้นะครับ ก็ผมขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ การรีวิวข้อแตกต่างโช้คเบื้องต้นของทางXMAX300 YA740 กับ YA014 โอเคนะครับ ถ้ามีอะไรก็ฝากไว้ใต้ข้อความได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก กด Subscribe ทางช่อง YouTube KD Channel ด้วยนะครับ หรือฝากติดตามที่หน้าเพจ KD Project Racing ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ